วางในสนามเซียนบางท่านอาจจะไม่รู้ว่าเป็นพระหลวงปู่โต๊ะครับเรียกได้ว่าเป็น เป็นพระลึกลับนะของหลวงปู่โต๊ะเลยนะเพราะฉะนั้นพิมพ์พวกนี้ต้องรู้จักกันไว้บ้างนะครับราคาเล่นหากันนี่สองแสนกว่านะครับเนื่องจากจำนวนการสร้างเนี่ยน้อยนะครับ นะ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านนะครับห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองนะครับ วันนี้นะ ผมได้พระทีเด็ดมาสององค์นะครับ ต้องเรียกได้ว่า เป็นพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะ ที่ วางในสนามเซียนบางท่านอาจจะไม่รู้ว่าเป็นพระหลวงปู่โต๊ะครับเรียกได้ว่าเป็น เป็นพระลึกลับนะของหลวงปู่โต๊ะเลยนะซึ่งคำนี้ จะไม่ค่อยมีในพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะแต่ว่า รุ่นพวกนี้ผมต้องยกให้เป็นพระลึกลับครับเนื่องจากเชื่อไหมเซียนบางคนหาเช่ากันเดินสนามกันเนี่ย บางท่านไปเจอมายังไม่รู้เลยเป็นปู่โต๊ะนะเพราะฉะนั้นพิมพ์พวกนี้ต้องรู้จักกันไว้บ้างนะครับมีพิมพ์ไหนกันบ้างเดี๋ยวไปชมดูกันครับอย่าง พระสมเด็จพวกสามชั้นห้าชั้นพิมพ์พิเศษนะครับก็จะสร้างน้อยนะก็จะสร้างเนี่ย นี่ในหนังสือเล่มเก่าๆเราก็จะเห็นได้นะครับว่า สมเด็จชุนดวงวานปีสองสองสามเนี่ยที่เนื้อผงผสมแร่เนี่ยเราก็จะเห็นกันเรารู้จักกันอยู่แล้วนะ แต่พอขยับมาปุ๊บ เนี่ยเจอพิมพ์สามชั้นเนี่ยเนื้อเทาเขียวหลังเรียบเนี่ยพระแบบเนี้ย เราอาจจะส่องแล้วเราจะรู้สึกว่ามันคล้ายๆเนื้อชุนดวงวานแต่พิมพ์นี้เราไม่เคยเห็นเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เยอะครับ นะ ปึ๊บ พอคุณเปิดมาปุ๊บไปเจอสมเด็จเนื้อดำนะเนื้อดำเนี่ย เขาเรียกว่าด้านหลังอ่ะ เป็นยันพระเจ้าเก้าพระองค์ คืองงเลยเนี่ยปู่โต๊ะนี่คือแบบว่าไม่เคย มีใครรู้จักเลยนะพระแบบนี้เชื่อไหมวางบนสนามนี่เซียนงงนะครับพระอะไรเอ่ยพระอะไรบางทีนะ พระแบบนี้ด้วยจำนวนการสร้างเขานะอย่างพิมพ์เนี้ยสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับ ที่ผมวันนี้นำมาเผยแพร่เนี่ยเพราะว่า ผมอยู่มาสิบปีขึ้นแล้วนะสายเดียว ผมก็เพิ่งได้องค์แรกเหมือนกันครับ นะ เป็นพระที่หาชมยากนะแล้วเนื้อเนี่ยเขาจะ มีผงตะไบกิ่งสายฟ้าเหมือนกับชุนวานเลยนะครับถ้าใครได้สององค์จริงเนี่ยก็จะร้องเลยว่าเนื้อเดียวกับชุนวานเลยแต่เขาปั๊มค่อนข้างแน่นนะ แน่นสวยนะครับมีเพียงสิบเก้าองค์เท่านั้นแล้วองค์เนี้ย เป็นองค์ดาราในหนังสือเล่มนี้ด้วยนะนี่วันนี้ผมถึง อยากให้ลองศึกษากันดูนะครับส่วนส่วนสามชั้นก็จะมีหลังเรียบด้วยนะครับส่วนหลังเรียบเนี่ยผมก็จะได้มาองค์หนึ่งเหมือนกันนะจำนวนการสร้างเก้าองค์เท่านั้นนะครับ นะยิ่งเจอหลังเรียบเนี่ยยิ่งดูยากนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าสมเด็จหลังเรียบสามชั้นเนี่ย มีเยอะมากมายหลายวัดเผลอๆมีเป็นหมื่นๆวัดนะ นะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกเนี่ยพระรุ่นพวกนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็น พระลึกลับของพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับนะ อ่าเซียนใหม่ๆต้องศึกษาไว้บ้างนะบางทีไปเจอตามบ้านตามสนามเนี่ยซื้อหลุดโดยไม่รู้ตัวนะราคาเล่นหากันนี่สองแสนกว่านะครับเนื่องจากจำนวนการสร้างเนี่ยน้อยนะครับ นะ ต้องลองศึกษากันไว้บ้างนะครับใครเนี่ย ผมถึงบอกไง ความสำคัญของหนังสือเนี่ย นะไม่ใช่ว่าเราจะมีเล่มเดียวถ้าเรามีโอกาสนะไปเจอเล่มเก่าๆเช่าเก็บไว้ได้เช่าเก็บไว้เพราะว่าเล่มเก่าๆจะมีพวกพระลึกลับเวลาเราได้มาเนี่ย เราลองมาเปิดดูได้นะครับหรือถ้าเราเปิดดูบ่อยๆอ่านบ่อยๆไปเจอพระในสนามหรือไปเจอพระที่บ้านอย่างเงี้ยเราสามารถเช่าได้ในราคาไม่แพงนะพระพวกนี้ต้องศึกษากันไว้บ้างนะครับนี่ เห็นไหมหลังเรียบก็จะมีหลายพิมพ์เลยนะครับ อ่าเห็นไหมเขาจะจัดสร้างพร้อมนี่ อันนี้เป็นเนื้อโลหะกับเนื้อผง นะอันนี้พระเลี่ยงเขาเรียกพระเลี่ยง นะครับ นี่อันนี้เนื้อโลหะกับเนื้อผงเหมือนกัน เนี่ยพวกอันนี้จะเป็นปิดตาหลังแบบเนื้อเดียวกับชุนวานเหมือนกันโรย ผงตะไบสายฟ้าเหมือนกันครับเนี่ยชุดเนี้ยจะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะส่วน อันนี้ก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ สร้างแจกลูกศิษย์นะครับ ในปีสองศูนย์เนี่ยภาพพวกนี้เราต้องศึกษาส่วนพิมพ์นี้เราก็จะเห็นกัน พอเห็นกันอยู่นะอันนี้เป็น สมเด็จฟ้าผ่านะครับเนี่ยจะอยู่ในชุด ถ้าถามผมนะ ต้องเรียกได้ว่า เป็นรุ่นแรกๆของวัดถ้ำสิงโตทองเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นลองศึกษากันดูนะครับ อ่าพระเครื่องหลวงปู่มีให้เล่นกันมากมายนะเพราะฉะนั้นยิ่งศึกษายิ่งรู้เยอะนะยิ่งศึกษา ยิ่งเป็นเยอะนะครับ อ่า วันนี้ก็ ได้ชมพระหายากนะแล้วก็เป็นพระลึกลับของวัดประดู่ฉิมพลีด้วยไอ้ของหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับ ออกวัดถ้ำก็จริงแต่ พุทธคุณไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเรียกได้ว่า พระวัดถ้ำมีไม่กี่รุ่นนะที่ทันหลวงปู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบสะสมกันนะก่อนที่จะแพงไปหลายๆแสนนะครับนะ ก็วันนี้ก็ มาบอกพระลึกลับนะให้อยากให้รู้กันทุกรุ่นจริงๆนะครับอยากให้รู้กันทุกรุ่นจริงๆนะเพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้ซื้อในราคาไม่แพงนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับไลฟ์สดทุกวันพุธและวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปรับเช่าพระ add ไลน์มาได้เลยครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ